และเมื่อเรากตัญญูรู้คุณแล้วเนี่ยตัวเลขพลังงานที่ดีโอ้ยจะขึ้นดีไปแบบไม่รู้กี่ขั้นนะคะพลังเลขไม่ดีก็ดีทันทีเลยโอ้ทำไมมันดีอย่างนี้คะแม่ขานะแม่ขาชีวิตหนูนะเหมือนมาดามแมวพี่ครูขาชีวิตมาดามแมวนะตั้งแต่คุยกับพี่ครูอันนี้ยกแม่พัชชาไว้เหนือหัวไปแล้วนะอันนั้นต่างหากนะอันนั้นเป็นเรื่องของการเรียนแต่ของแม่เป็นการจูนจิตโทรคุยนะโทรคุยแล้วก็ให้เขาปฏิบัติแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ไม่ได้ไปบอกหวยเขานะแล้วก็ไม่ได้ไปดูดวงเรื่องหวยแต่บอกเขาว่าช่วงนี้ เขามีโชคนะจาก แม่ย่านางรักเขามากไม่ได้บอกว่าให้ซื้อหวยนะคะแค่บอกว่าแม่ย่านางรักมากเจ้าที่รักมากเท่านั้นแหละถูกหวยติดกันเลย3ตัวด้วยนะคะ เพราะอะไรคะเพราะเขาไปกราบพ่อแม่เขาเอ้ยกับแม่พอดีพ่อเขาเสียแล้วกราบแม่ บ้านๆเราไม่เคยกราบ3ครั้งหรอกค่ะแค่ยกมือไหว้ก็โอแล้วเนาะบางทีเจอกันทุกวันยังไม่ไหว้เลยทุกวันเนี้ยเจอแม่เขาก็ไหว้ค่ะแล้วลูกก็กราบเท้าเขาซึ่งก็เพิ่งทำเพราะถ้าแม่ไม่ทำ ลูกก็ไม่รู้จักหรอกลูกก็ทำไม่เป็นนะพวกหนูไปทำนะคะที่รักของแม่ถ้าคนไหนบอกว่าพ่อแม่หนูเสียค่ะทำยังไงดี สวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้ท่านกรวดน้ำให้ท่าน ไปถวายชำระหนี้ส่งนะแล้วแก้กรรมของความรักเอาอีกนะบวกกับแก้กรรมหนี้สินนะเดี๋ยวพวกหนูไปดู playlist ขี้เกียจไล่ ถ้าพ่อแม่อยู่ใกล้ แล้วเงินไม่เยอะ หาให้ได้300กัดฟันเลย ใส่ซองสีขาว เขียนเลยนะอันนี้แก้ได้ทั้งความรักและหนี้สินนะจ๊ะอันนี้มาบอกเลย บวกโชคลาภให้ด้วย เขียนว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ขอชดใช้หนี้สิน ที่ หยิบของแม่กับของพ่อมาและไม่ได้คืน ขอให้พ่อแม่อโหสิกรรมให้หนูด้วยเถิดนะ แล้วหนูก็ไปให้ท่านแล้วก็เนี่ย ทำขอขมากรรมเอาดอกไม้มา ให้ท่านกราบที่เท้า3ครั้งเตรียมกะละมังล้างเท้าท่านด้วย ทำไม่เป็นค่ะแม่ ไปเปิดดูในช่องสีแดงเลยค่ะมีวิธีทำแต่นั้นเขาจะเลิศหน่อยนะพวกดาราเขาทำ ก็จะเอาธูปเทียนแพเราไม่ต้องขนาดนั้นแม่หนูไม่มีตังค์ไม่ต้องเอาตังค์ที่จะซื้อธูปเทียนแพน่ะหลายร้อยนั่นน่ะ ใส่ซอง ให้พ่อแม่เราลูก ถ้ามีมากกว่านี้ใส่มากกว่านี้อันนี้แม่ได้มาจากแม่ชีสันสนีซึ่งท่านมรณภาพไปแล้วนานมากแล้วนะแม่ใช้อันเนี้ยทำให้คนที่มาดูดวงกับแม่ พ้นทุกข์พ้นโศกกันหลายต่อหลายคนแล้วนะลูกนะมันเป็นพลังงานด้วย ทำดูเลยนะ เนี่ยเข้ามาห้องนี้แม่บอกเลยพวกหนูโชคดีไม่มีประมาณเพราะว่าแม่ตั้งอธิษฐานจิตเอาไว้ แล้วแม่เป็นต้นบุญหนังสือสวดมนต์ด้วยนะลูกนะใครอยากได้หนังสือสวดมนต์กับแม่ก็พิมพ์ชื่อไว้นะตอนนี้เหลือแค่4เล่มก็ไม่เป็นไร จดไว้ก่อนเดี๋ยวใครพิมพ์มาแม่จะจดเอาไว้นะ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยร่วมบุญเนี่ยอย่างมาดามแมวอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวได้ตังค์ได้อะไรค่อยทำบุญกับพี่มนาหนังสือสวดมนต์เล่มละ20 บาทนะคะเดี๋ยวเราก็เนี่ยพวกเรากันเองนี่แหละมาทำบุญร่วมกันเนี่ยพี่มนาก็สั่งเพราะว่าพี่มนาจะมีรายได้จากการขายกำไลมงคลขายครีมทาหน้านะสารสกัดจากกัญชง CBD นะคะเนี่ยที่เขากำลังฮอตมากในตอนนี้นะดาราก็ใช้เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะ DJ Kendo มือปราบ Forex 3D ดังมากหนูไปดูเลยกดช่องสีแดงนะแม่เป็นเอเจนซี่นะคะซื้อกับแม่ได้เลยราคา390นะคะใครจะเป็น คนที่จะมาซื้อกับแม่ ต้องติดต่อนอกรอบได้เลยนะใช้ดีจริงค่ะโอเคนะ อยาก ได้ หนังสือสวดมนต์ค่ะแม่อ๋อดีเลยเดี๋ยวแม่ส่งไปพร้อมกับกำไลมงคลนะลูกนะวันนี้ฝนตกหนักอีกแล้วแม่จะต้องไปส่งให้หยกนะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วยังไม่ได้ส่งนะเพราะแม่เอาขึ้นพานบวงสรวงไว้อยู่นะที่บอกวันนั้นแล้วนะเดี๋ยวแม่ส่งให้อาหยกเดี๋ยวแม่ส่งเป็นแผ่นพับไปด้วยที่มีขอขมากรรมจุดธูปกลางแจ้งนั่นเองอันนี้ส่งให้พี่มาดามแมวไปแล้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ พี่จะบอกว่าทำไมบอกว่าส่งแล้วไม่คิดตังค์เพราะทางหลวงตาม้าพาทำกันแบบนี้หลวงตาม้าก็ส่งให้มีกลุ่มแม่ชีส่งให้ไปทั่วโลกเลยนะ ไม่คิดตังค์สักบาทเพราะหลวงตาม้าก็ได้เงินที่คนทำบุญมา อย่างพี่โมนาบางวันน่ะพี่โมนาน่ะไม่มีรายได้เข้าเลยนะแต่พี่โมนาก็เขาเรียกจัดสรรน่ะไปส่งให้ หลายคนเนี่ยในช่องนี้ ทั้งหนูนับดาวทั้งอุเนียนเนี่ย สารพัดไม่ส่งให้ไม่ได้คิดค่าส่งสักบาทนะลูกนะ แม่ค้าสัมภาษณ์ หินมากค่ะ แต่หนูทำให้ดีที่สุด <laughs> จ้าไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันต้องหินอยู่แล้วยุคนี้สมัยนี้นะงานมันหายากลูกไม่เป็นไรค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของพ่อแม่ไปแล้วเนาะให้ไปสวดมนต์แล้วก็ให้ไปใส่ซองเอาเงิน300 บาทขั้นต่ำนะไปให้ท่านเพื่อตัดกรรมหนี้สินตัดกรรมความรักนะคะและที่ว่าไปจุดธูป36 ดอกกลางแจ้งนี่ทุกท่านฟังเลยนะคะไปทำเลยค่ะนี่บอกมาดามแมวได้ผลแล้วนะคะ ถ้าเราจะทำให้ลูกเราเราก็ต้องตัดกรรมให้เจ้ากรรมนายเวรลูกเราสมมติว่าลูกเรากำลังหนีไปออกจากบ้านไปไหนก็ไม่รู้หรือลูกเราโคตรดื้อเลยนะ ไปตัดให้เขาเองเพราะเขาไม่ทำหรอกหรือสามีเรากำลังมีกิ๊กไว้โอ๊ยไปไหนก็ไม่รู้ไปจุดธูปเพราะว่าพวกผู้หญิงพวกนั้นก็คือเจ้ากรรมนายเวรพวกผู้ชายพวกนั้นคือเจ้ากรรมนายเวรของเรานะคะเขาเรียกว่าการตัดกรรม ตัดคนที่มาถ่วง ชีวิตเรานะและพอไปทำแล้วเนี่ย36 ดอกไปดูในช่องสีแดงมีวิธีบอกนะคะ นั่นคือเราจะไปต่อได้อย่างสง่างามไม่งั้นน่ะกำลังจะไปอยู่ดีๆมาดึงขาเราอีกแล้วกำลังจะไปก็ดึงขาเราอีกแล้วนะประมาณนั้นและการสวดมนต์บ่อยๆจะเป็นการที่ทำให้เราน่ะหนีเจ้ากรรมนายเวรเหมือนเราเติมน้ำมันรถ เต็มถังป้าเจ้ากรรมนายเวรตามเรา วิ่งตามเราไม่ทัน ต่อให้ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ทันเพราะเราขับรถ เร็วและแรงรถเราใหม่ด้วยก็คือตัวเรานะและน้ำมันรถกับ แรงม้าของรถก็คือ ตัวเราที่มีบุญมากมายแต่ถ้าเราไม่มีบุญเลย เดินอยู่เหมือนกัน เจ้ากรรมนายเวรมันวิ่งเด้ ว้ายทำไมบางคนบอกโอ้แม่บ้านหนูน่ะอันนั้นก็ช็อตอันนี้ก็พังโทรศัพท์หนูอยู่ๆก็ตกแตกอยู่ๆก็ตกน้ำนี่แหละค่ะเจ้ากรรมนายเวรกำลังเล่นหนูอยู่นะ ทำตามที่แม่บอกเถอะค่ะเมื่อกี้ก็มีเขามาการันตีแล้วว่าได้ผลค่ะนั่นคือมาดามแมวมาดามยุพินและน้องอีกคนหนึ่งมาใหม่ที่ว่าเป็นลูกศิษย์สายยานหลวงปู่ดูหลวงตาม้านั่นเองค่ะ นะคะ